สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อยู่ในบริษัทผมเอง แถว แถวจังหวัดสมุทรปราการครับ ตอนนี้ผมอยู่บนดาดฟ้า อยู่บนดาดฟ้าของ โรงงานผมเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง กางเต็นท์ดูกางเต็นท์กางเต็นท์นอนบนดาดฟ้าดู นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนดึกๆบนบนดาดฟ้าหอพัก ในโรงงานผมเองครับ อันนี้จะเห็นจะเห็นว่า เห็นว่าเป็นตากเสื้อด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง กางเต็นท์นอนดูครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน จะไปเที่ยวกางเต็นท์มันก็ลำบากหน่อยก็เลย ผมเป็นมือใหม่หัด กำลังหัดกางเต็นท์ก็เลยอยากจะลองกางเต็นท์นอนที่นี่ดูดูก่อน ลองลองซ้อมดูก่อน บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวจะลองซ้อมกางเต็นท์นอนบนบนดาดฟ้าหอพักดู ไปดูกันเลยครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมขอ ขอตัวไปกางเต็นท์แป๊บหนึ่งนะครับ มือใหม่หัดกางเต็นท์ บนหอพัก บนดาดฟ้าหอพัก เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์เลย ลองดู ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างหมดแล้ว พร้อมที่จะนอนได้เลย <laughs> มือใหม่หัดกางเต็นท์ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนก็เลย ลองซ้อมซ้อมกางเต็นท์บน บนหอพักก่อน ตอนนี้ผมอยู่บนดาดฟ้าหอพัก เดี๋ยว เต็นท์ กางเต็นท์มือใหม่หัดกางเต็นท์ เดี๋ยวให้ดู กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เต็นท์ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็น อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน บนดาดฟ้าหอพัก ภายในบริษัทผมเองครับ ผมเป็นมือใหม่หัดหัดกางเต็นท์ก็เลยลองกางเต็นท์ดู สุดยอดมากๆตอนดึกๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็เลยลอง ลองซ้อมซ้อมกางเต็นท์ดูก่อน นี่กางเต็นท์ ซ้อมดู ตัวนี้ก็เป็นเปล เป็นเปลนอน เปลนอนเล่นแล้วก็มีมีเต็นท์ด้วย สุดยอดมากๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆอันนี้เสื้อผ้า เสื้อผ้าของพนักงานที่เขา เสื้อผ้าพนักงานที่เขาซักแล้วมาตากไว้ บรรยากาศ บรรยากาศกางเต็นท์ บรรยากาศมือใหม่มือใหม่หัดกางเต็นท์ บนดาดฟ้าหอพัก ชีวิตไอ้หนุ่มโรงงาน นี่ให้ดู ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็เลย ถ้าจะออกไปกางเต็นท์มันก็ลำบากหน่อยกลัวเปียกกลัวน้ำท่วมกลัวอะไรมั่ง ก็เลยซ้อมไว้ก่อน เดี๋ยวช่วงปีใหม่ค่อยไป ค่อยไปลองแบบของจริงเลยช่วงช่วงปีใหม่ ตอนนี้ก็ซ้อมซ้อมไปก่อน สุดยอดนี่ เต็นท์ผมเอง ใช้งานครั้งเดียว ไม่ได้ใช้มานานแล้ว ใช้ใช้งานครั้งเดียวเมื่อหลายปีก่อนเมื่อตอนไปภูกระดึงแล้วก็ เก็บไว้ตลอด ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เพิ่งจะเอามาใช้งานนี่แหละ เดี๋ยวให้ดู ภายในเต็นท์ว่ามีอะไรมั่ง ภายในเต็นท์ <coughs> ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างในเต็นท์เป็นยังไงมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ข้างในเต็นท์เป็นยังไงมั่งเดี๋ยวพาไปดู นี่ข้างในเต็นท์ ก็จะประมาณนี้ ข้างในเต็นท์ก็จะมี ก็จะมีพัดลมมีหมอน ให้ดู นี่ จะมี จะมี ขวดน้ำแก้วน้ำแล้วก็ ลำโพงบลูทูธแล้วก็หมอน แล้วก็พัดลมอันนี้อันนี้เป็นพัดลม มันไม่ค่อยชัดเออมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะเป็นตอน กลางคืน อันนี้เป็นพัดลมแบบ พัดลมแบบใช้แบตนะครับ พัดลมแบบ แบบมีแบตในตัวอันนี้ พัดลมแบบมีแบตในตัวเปิดได้ พอแบตหมดเรา เราก็ชาร์จใหม่ สุดยอดมากๆเลย ใช้ดูแล้วสุดยอดมากๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้ มืดๆเลยต้องใช้ไฟ นี่ บรรยากาศภายในเต็นท์ มือใหม่ มือใหม่หัดกางเต็นท์ครับ ซ้อมเอ้ย ซ้อมกางเต็นท์ไว้ก่อนตอนนี้ ซ้อมกางเต็นท์ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน จะเราเราจะไปกางเต็นท์ จะไปกางเต็นท์ตามภูเขาตามอะไรมันก็ลำบาก กลัวน้ำท่วมกลัวฝนตกกลัวเปียกกลัวอะไร เราก็ซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวในช่วงปีใหม่แล้วค่อยไปไปแบบ ไปลองลองสถานที่จริงเลย ตอนนี้ขอซ้อมไว้ก่อน นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ถ่ายทำคนเดียวก็ลำบากหน่อย ถ่ายคนเดียว กางเต็นท์คนเดียวก็ลำบากหน่อย ไม่มีคนถ่ายให้ นี่สุดยอด มีพัดลมพัดลมแบบชาร์จแบตได้แล้วก็มีหมอน มีน้ำน้ำดื่ม มีลำโพงบลูทูธเอาไว้ฟังเล่น นี่ ตอนนี้ก็เกือบ เกือบจะห้าทุ่มแล้วเดี๋ยวผมขอตัวนอนแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ค่อยเจอกันครับสวัสดีครับ ไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน ไปดีกว่า เช้าค่อยเจอกัน <coughs> อรุณสวัสดิ์ครับ เพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมก็นอนตื่นแล้ว หลังจากนอน หลังจากนอนกลางเต็นท์นอนบนบนดาดฟ้าดัน บนดาดฟ้าของหอพัก นอนตื่นมา นอนตื่นแล้ว นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นอนหลับ หลับหลับตื่นตื่นเพราะว่ามัน มัน แปลกมันเป็นเป็นสถานที่แปลกๆ มันยังไม่คุ้นเท่าไหร่ เช้านี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าเช้า ตอนนี้ก็นอนตื่นแล้วหลังจากกางเต็นท์นอน หลังจากมือใหม่ มือใหม่หัดกางเต็นท์อัน อันนี้คือเต็นท์ที่ผมนอนเมื่อคืนนี้ ว้าวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ช่วงเช้าเช้า ภายใน อันนี้เป็นเป อันนี้เป็นอันนี้เป็นเปที่ผมนอน เปลแล้วก็เต็นท์ เต็นท์นอน ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนี่เป็นหอพักหญิง สีชมพูนั่นเป็นหอพักหญิงอันนี้เป็นโรงงาน บรรยากาศโรงงานช่วงเช้าๆ พาเดินชมรอบๆ อันนี้เป็นโรงงาน โรงงานอยู่ใกล้ๆ ช- ชีวิตไอ้หนุ่มโรงงาน มือใหม่หัดกางเต็นท์ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็เลยซ้อมกางเต็นท์ไว้ก่อน ในช่วงปีใหม่ค่อยไป ลองของจริง นี่ บรรยากาศ ว้าว บรรยากาศช่วงเช้าๆ มีเครื่องบินด้วยมองเห็นหรือเปล่า บรรยากาศช่วงเช้าๆ พาให้ดูบรรยากาศบนดาดฟ้า บนดาดฟ้าของหอพัก วิถีชีวิตไอ้หนุ่มโรงงาน มือใหม่หัดกางเต็นท์ เสื้อผ้าของพนักงาน มาตากไว้ ว้าว กางเต็นท์นอนแล้วก็มีเปลด้วย สำหรับคลิปนี้ก็พอ แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ไปดีกว่า ถ่ายถ่ายให้ดูบรรยากาศเฉยๆถ่ายให้ดูบรรยากาศการกางเต็นท์ของมือใหม่ มือใหม่หัดกางเต็นท์เฉยๆครับไปดีกว่า ไปดีกว่า ขอบคุณที่รับชมจนจบ ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆ